อาหารเสริมบำรุงท่านชาย 2 ตัวนี้นะครับ ตัวไหนน่าซื้อกว่ากัน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบ ตัวแรกนะครับก็คือ VGA HERB ครับ มาในขนาดพกพาแบบนี้ ถ้าเปิดมาเนี่ยก็จะเป็น แคปซูลเม็ดสีทองแบบนี้4 เม็ด นะครับ อีกตัวหนึ่งครับมีชื่อว่า POSEIDON ครับมาในกล่องขนาดพกพากล่องเท่ากันเป๊ะเลยครับก็จะมีแคปซูลสีเงินนะครับ4 เม็ดแบบนี้เหมือนกันเลยครับ คือ 2 ตัวเนี้ยถ้าพูดง่ายๆนะครับมันเป็นเหมือนฝาแฝดนะครับแต่ว่าเป็นแฝดคนละฝาคือถ้าดูจากส่วนประกอบด้านหลังกล่องของทั้ง2อันเนี่ยนะครับ ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็จะมีแบบส่วนประกอบสำคัญสำคัญเนี่ยเหมือนกันเลยกลุ่มนึงเนี่ยเหมือนกันเลยครับมันเหมือนเป็นส่วนประกอบพื้นฐานของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับการบำรุงท่านชายแบบนี้แหละครับแต่อีกกลุ่มนึงก็จะมีความแตกต่างเหมือนกันเดี๋ยวเรามาว่ากันที่กลุ่มที่เหมือนกันก่อนมันจะมีทั้งกลุ่มที่สารอาหารเหมือนกันแล้วก็ปริมาณเท่ากันอยู่แล้วก็มีกลุ่มที่สารเหมือนกันแต่ปริมาณไม่เท่ากันครับโดยส่วนใหญ่นะตัวของ POSEIDON เนี่ย จะให้ปริมาณมากกว่านะครับแล้วก็จะมีกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่เป็นสารอาหารที่แตกต่างกันอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่เภสัชกรไม่ใช่แพทย์ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญใดๆทั้งนั้นผมก็เป็นหนึ่งในผู้บริโภคเหมือนกันกับคุณนี่แหละครับผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ้ยมันต่างกันยังไงวะสำหรับ2กล่องเนี่ยผมก็เลยเอาพวกของไอตัวข้อมูลส่วนประกอบสำคัญด้านหลังเนี่ยเอาลองไป ค้นหาคุณประโยชน์ของมันดูว่าอะไรอะไรมันกินแล้วได้ยังไงพูดง่ายๆเลยนะครับจากมุมมองส่วนตัวทั้ง2กล่องนี้ดีทั้งคู่เลยแต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงครับตรงที่ VGA Herbs เนี่ยจะมีส่วนผสมที่ออกไปทางสมุนไพรจีน ส่วน POSEIDON เนี่ย จะมีส่วนผสมที่มาทางสมุนไพรไทยคือ VGA Herbs เนี่ยเขามีถั่งเช่าให้มาด้วยครับแต่ส่วน POSEIDON เนี่ยเขาจะให้กระชายดำมาซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสมุนไพรที่ดีทั้งคู่นะแล้วมันยังไงล่ะ ตัวผมเองอ่ะเวลาที่ผมจะใช้เนี่ยจุดตัดมันอยู่ตรงนี้เลยนะคือถ้าเกิดมันเป็นวันที่ผมรู้สึกว่าอ่อนเพลีย แล้วก็มีความเครียดความกังวลคืองานมันถาโถมมาพักผ่อนก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนมีความเครียดสะสมต้องมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรเนี่ยผมจะไปทางนี้ครับ ผมจะไปทาง VGA HERB เพราะว่าสารบางตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะช่วยได้แต่ว่าถ้าวันไหนที่แบบโอเคผมก็สบายๆดีของผมอ่ะมันถึงวาระโอกาสอ่ะจังหวะจะโคนมันมาพอดีก็จะมาทางนี้เลยครับเพราะผมรู้สึกว่าไอสารสำคัญสำคัญอ่ะเขาให้มาแรงกว่าครับ ทั้งสองกล่องนี้มาในขนาดพกพาใครอยากจะพกพาไว้ในเวลาที่คุณต้องการจะใช้อะครับก็จิ้มไอคอนตะกร้าที่หน้าจอเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับคือทั้ง2อันเนี้ยดีทั้งคู่อยู่แล้วนะครับตัว VGA HERB เนี่ยผมเห็นมานานแล้วแต่ว่า POSEIDON เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวใหม่กว่าเท่าที่ผมเห็นนะผมอาจจะผิดก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้ง2อันเนี้ยเป็นอาหารเสริมนะไม่ใช่ยาไม่มีผลในการรักษาโรคใดๆครับผลลัพธ์ที่ได้ก็แตกต่างไปตามแต่ละบุคคลควรทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่อยู่เป็นประจำครับ